สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสว่างอีกแล้วเนาะ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย หรือทางฝั่งลาว หรือทางต่างประเทศ ก็สว่างยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสว่างคือเก่าพี่น้อง กะมื้อนี้ก็เฮาแต่มาแต่บ้านน้องอ้อมเนาะ มาแต่บ้านน้องอ้อมแล้วก็มาแวะน้องแดงพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางว่าสาวกึมเพิ่นก็ได้พามาเนาะ มาเอาแดงน้อยคือเก่าพี่น้อง ทางสาวกึมเพิ่นก็มีคอลลาเจน สว่างก็เอิ้นบ่เป็นเนาะ มาให้น้องแดงน้อยพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเฮ็ดให้เฮาสวยเฮางามหั้นแหละเนาะ พี่น้องเอ้ย มาอีกบัดนี้อลังการเลยพี่น้อง เนาะ น่าอยู่น่าชมพี่น้องเอ้ย มีโต๊ะมีตั่งคักแน่เนาะ ผู้ช่างโต๊ะไปแต่โต๊ะ ตั่งไปแต่ตั่งแท้นี่บ่ พี่น้องเอ้ย ผู้ตั่งอยู่พุ้น โต๊ะอยู่พี้เนาะ ป๊าด ทางห้องน้ำเพิ่นพี่น้อง ผู้น้องแดงน้อย ก็ดีใจนำน้องแดงน้อยเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้ห้องน้ำแล้วเนาะ ห้องน้ำก็ได้ เฮือนใหม่ก็ได้เนาะ ฝนตกฟ้าลงก็คือสิสะดวกสบายเนาะ การใช้ห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำใหญ่อลังการพี่น้องเอ้ย ผู้น้องแดงสงสัยเพิ่นสร้างเพิ่นหากะเฮ็ดแล้วใหม่ๆ พี่น้อง มาก็มาพ้อทางสาวบัวคำเพิ่นเนาะ เพิ่นมาก่อนพี่น้อง ยังบ่ทันเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นดอกเนาะ พุ้นทางสาวกึมสาวลายก็ย่างตามหลังกัน พอปานว่าทหารเนาะ โอ้ ทางหน้าเฮือนของน้องแดงน้อยก็พี่น้องเอ้ย ผู้ พุ้นพี่น้องเอ้ย สบายดีสาวบัวคำเนาะ
สบายดี
มาดนเติบแล้วบ่เจ้า
มาได้สักพักหนึ่งแหละ
บ่ มาผู้เดียวบ่มื้อนี้
กะแม่นๆ มาผู้เดียว
เนาะ สาวบัวคำเพิ่นมาผู้เดียว เพิ่นสายลุยพี่น้องเอ้ย
สายลุย
เพิ่นมาหาน้องแดงน้อยเนาะ
แม่น ดีอกดีใจนำเฮือนเพิ่นนี่เนาะ
แม่น สว่างก็ดีอกดีใจนำน้องแดงน้อย สาวบัวเอ้ย ที่ว่าฝนสิตกหรือว่าพายุสิมากะ คือสิแน่นหนาดีอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
แต่ก่อนนี่ทั้งเฮือนน้องเพิ่นนี่รั่วเบิดเนาะ
แม่น
อีกอย่างก็ฝาขาด มีลมพัดเข้ามาก็หนาวเนาะ
ก็ขอบอกขอบใจแทนน้องแดงน้อยเนาะ
แม่น
น้องแดงน้อยก็เพิ่นก็สิขอบอกขอบใจแล้ว แต่ว่าเฮาก็ดีใจนำน้องแดงน้อย ก็ขอขอบอกขอบใจนำที่ท่านผู้ใหญ่เนาะ เพิ่นได้เฮ็ดเฮือนให้น้องแดงน้อย
แม่น หรือว่าห้องน้ำก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่เนาะ
เพิ่นก็สิได้เข้าห้องนอกห้องน้ำก็สิได้ อัดกระดึบเลยเพิ่นว่าเนาะ
โอ้อัดกระลุบเลย
แม่นเพิ่น
เนาะ
มักเว้าแบบนี้เนาะ
แต่โอ้ชาวแดงน้อยนะบ่
แม่นแม่นเพิ่นก็สิบ่ได้เว้าแบบคือเฮาเนาะ
อืม
ดีใจนำเพิ่น ให้นะผู้บ่าวเจ้าบ่
เพิ่นกีกเสกงัวเลยเพิ่นบ่ได้กีกเสกข่อยได้
โอ้ โดย
โอ้ถ้าว่าก็กีกเสกข่อยก็โอ้ดีใจแล้ว
อ้ายเนาะ
มันกีกเสกงัวงัวตันทางเพิ่นสะบัวเอ้ย
อ้ายเนาะ แต่คือว่าเพิ่นมีเฮ็ดให้เขา
บ่ยอมจะ บ่ยอมสะบัวพี่น้อง เจ้า เอา
ไปเข้าไปหาทางน้องเพิ่น
ไป อีกเนาะบัดนี้น้องเด็กน้อยเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ ไป
จะมาทางใดอีก
สบายดีเด้อเอ้ย
สวัสดี
นะ สบายดีน้องเด็กน้อยก็ เนาะ
จื้อบ่สาวยังอันนี้
โอ้ กลิ่นหอมขนาดเนาะ
บ่จื้อ
จื้อสาวกึ่มผู้เดียว
เออสาวกึ่มสาวลายแน่
ดีใจน้องแดงจื้อได้พี่น้อง
โอ้โหสาวหลายแบบอ้ากินเลย
ดีใจอ๋อน้องเด็กน้อยสิผิวพรรณงามบัดนี้แหละน้องสาวลาย
กลิ่นหอมหอมอ่ะ
กินดูซิมดูเอาออกก่อนซองมันนะ
เอาซองก่อนคนๆให้มันละเอียด
จื้อเด้อใส่น้ำทำนี่เด้อแล้วเวลากินมื้อละซองพอเด้อ
โดย โดย
กินอะไรมันเปลือง มันเกินคอลลาเจนมัน
กินตอนเช้าก็ได้บ่สาวกึม
ได้
ตอนแรกอีก
บ่กินมื้อละเทื่อพอ
กินมื้อละซอง
เนี่ยเมื่อตอนเช้าเจ้า น่าสิกินตอนเช้าเนาะมันจังสิคักเนาะ
ซิมมึงดู ซิมมึงดูบัด
เอาเฮาอยากสอนน้องเพิ่นกิน
แม่นอย่าเพิ่นลืม
กินทุกมื้อทุกมื้อผิวพรรณก็สิสดใสก็สิงามขึ้น
แซ่บบ่
รสชาติเป็นจังไดน้องแดง
แซ่บบ่
แซ่บ
อ้าว
ถ้าแซ่บต้องเฮ็ดจังได
เออ เห็นบ่
อ่ะกินเบิ่งซิมเบิ่งมันซิมเบิ่งซิมเบิ่งหอมบ่
เย่เย่เนาะ
หอมเด้เนาะ
หอม
อ๋อ
แต่ว่าเบิ่งช่องมันก่อนเด้อ
แต่ว่ายังบ่มีโอกาสได้กินเด้อ
แม่สว่างยังีมีบุญปากได้ซิมเนี่ยน้อง
เด๋ยว
กล่องหนึ่ง 490 บาทได้สไลด์สว่างให้ผู้
แดงน้อยคนมีบุญเด้นี่
โหเนาะ
กล่องหนึ่ง490 บาทได้พ่อพี่น้องสักกึ่มมาฝากน้องเด็กน้อยสักกึ่มอยากให้ผิวพรรณงามเนาะดูแล
400 บาทก็เป็นเงินกีบก็200,000เนาะ
แม่น B plus เอ้ย B collagen B collagen โอเค
หน้าก็สิขาวขึ้นได้บาดนี้
เอาไปส่องเบิ่งเฮือนเพิ่น
แซ่บบ่
คักปัญญังพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้ว
เฮือนครัวเพิ่นเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
อันนั้นตัวนี้สิแม่นบ่นอน
สักกึ่มก็บ่เคยส่งกินเลยพี่น้อง สักกึ่มขายยังอยู่ตัวสักกึ่มว่ามันแพงสักกึ่มก็ประหยัดไปขายแต่สักกึ่มก็มาฝากน้องเด็กน้อย อย่าน้องเด็กน้อยงามน้องผิวพรรณสุขภาพดี
แม่
สว่างสิไป
มื้อเนาะมื้อละซอง
เบิ่งต้นไม้ของน้องเด็กน้อยเนาะที่เพิ่นปลูกพี่น้อง
กินอะไรมันเปลืองในมื้อละซองพอได้เด้อ
กินหลายมันบ่แม่นยาเนาะ
เนาะ มีต้นลำไยเนาะต้น หมากมี่บ่ กอดอกไม้พี่น้องเอ้ย ต้นกล้วยเนาะ ต้นบักม่วงตัวนี้งัวกัดกินแล้วสงสัย เพราะว่างัวก็หลายเนาะปุ๊ คุณสะบัวค่ำกับแม่ของน้องเด็กน้อยเนาะ เอากะสิเกี่ยวเวียนมาหาน้องเด็กน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่งามแล้ว เพิ่นสดใสขึ้นเด้ อารมณ์ดีเพราะว่าห้องน้ำกับไม่เพื่อนกับไม่เนาะ
แม่
กินอิ่มนอนอุ่นช่วงนี้เพิ่นบ่น้องแดง
กินอิ่มนุ่งอุ่น
เออแม่ตันบ่สักคือ
แม่กินอิ่มนุ่งอุ่น
ขายถุงตลอดเนาะกระเป๋าเงินเพิ่น
เบิ่งอ่ะ หันมาในกระเป๋างามๆน่ะป๊า
กระเป๋าตุงเลยค่ะ
มีหยังงำหันนะเครื่องสำอางบ่โอ้
มีอย่างแน่ฮะอ๋อกุญแจเพิ่นว่าพี่น้อง จะต้องล็อกกุญแจไว้เบิดมือบ่
เจ็ด ห ากระหลอกมือนี้แหละ
นี่โอ้หากระลอกมานี่
แจตู้เชฟเพิ่นเนาะ
เพิ่นก็มีห้องของเพิ่นอีกส่วนตัวเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้นอนเจือกันแล้วบัดนี้
ห้องนอนจะบ่น้อยๆนะ โอ้เป็นกั้นห้องให้เจ้าโดยเฉพาะบ่
คักเนาะออกมานี่ก็แม่นบนนางดินโอ้สุดยอด
หนึ่งข้าวแรกนะบ่
หนึ่งแล้ว
อ้าวมาบ่ทันตอนเพิ่นหนึ่งข้าวเนาะพี่น้อง
พ่อจะไปใช่มื้อนี้
มันไปของน้ำ
โอ้ไปห้องน้ำ
แซ่บบ่อันของพูดนี่ แซ่บ
เพิ่นสอนเจ้าเฮ็ดบ่หรือว่าเพิ่นเฮ็ดให้เจ้ากิน
สอน
จำได้อีกบ่
จื้อบ่บัดนี้
จื่อ
อ๋อจื้อแล้วมื้อหน้าสิมากินน้ำเด้อเฮ็ดให้กิน
โดย โดย
เนาะ
งามได้สบายเราเหมือนงามเลยส
แม่นถ้าน้องแดงยิ้มเก่งน้องแดงเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบ สุดยอดเลยน้องแดง
โดย
หุ่นเพิ่นก็กลัวแล้วหุ่นเฮาน่ะเนาะ
แม่น หุ่นเพิ่นนี่แบบได้เลยหุ่นเพิ่นนี่หุ่นดีเนาะ
หุ่นเฮาหนูบันว่า
บ่ได้แขนใหญ่คือสว่างได้หุ่นสว่างนะทุกอย่างนี้
ว้ายเจ้าฉันบ่อึ้งยืนเนาะ
นั่งไลฟ์ตอนนี้ก็หนาบักใจ
โอ้ บ่เรื่องหน้านี่บ่น้อยไผ
เออบ่น้อยหน้าเนาะ
บ่น้อยหน้าเลย
สูตรมันเด็กน้อยบ่ได้จะค้นความงามนี่นะเรียหุ่นดีหุ่นนางแบบ
แม่น แก่งเฮาเป็นแก่งหน้าใหญ่ไอ้สักกึม
แม่
กะสิพาไปเบิ่งห้องน้ำน้องแดงเด้อพี่น้อง
เอาไปได้
ไปรถข่อยไปเบิ่งแล้วห้องน้ำน้องแดงข่อยสิมา
กะบ่ได้
นี่นำ
มา เนาะ
แม่เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
เฮ็ดยังเสียงยังต่อไป
น้องเด็กน้อยเพิ่นสิมาโยมน้ำช่วยแม่พี่น้อย
แม่มาทำ
สามคนคือเก่า จื้อบ่บัดนี้ทีมงานสาวกึม สาวกึมจื้อเด้ จื้อสาวกึม
แล้วจืดจะทำกึ่มคนงามผู้เดียวเรา แล้วจะขึ้นมาสะบัว คือผมม่วงเนาะพี่น้อง
เนาะน้องเด็กน้อย
สะบัวกันกินบ่กับคุณนะเปิด
เพิ่นต้องขึ้นงอยเนาะ แห้งเติบเลยน้ำเพิ่นก็
โอ้ยเพิ่นสิเต็มแอ่งมาเขาจะไปโยมนั่งอันบัวใจไปตอนนั้นน้อยก่อนอยู่น้ำก่อนบ่ไหวบ่ไหว
เนาะสักกึมเพิ่น ไปโยมช่วยพี่น้อง
เพิ่นยังตัวน้อยอยู่เนาะ
แม่นอีต้นเพิ่นฮะสิโยมซอยเด้อพี่น้องเด้อ โอเค โยมไปในพอดีก็แค้นน้อยเนาะพี่น้อง โอ้ใครจะนับออกแห้ง ปวดแขนได้พี่น้องเอ้ย
ฝืดบ่สาวกึม
โอ้
เนาะน้องเด็กน้อยให้คนโตน้อยเนาะก็แห้งฝืด
แม่
โอ้
อันหยวกเต็มเลยป่ะนี่
บ่เป็นก็ได้
แล้วจะไปใส่เออสิตักใส่คู่ต่อ
ขึ้นแล้ว
บ่ฮักบ่นี่พี่น้อง โอ้มันบ่ถึกมันบ่ถึกเองเอาใหม่งัดไปอีก ป้าพี่น้อง ยอด ฮึบ
น้องเด็กน้อยสิหิวไปใส่ กระถังพุ่นบ่บัดนี้ เพิ่นรวมจากนี้แล้วก็หิวไปเนาะ
เออพอแล้วเพิ่นเอาบ่ไหว เป็นวิน ลุกมา
เนาะ
ตอนน้อยๆ ถ้ามันหิวไปผูกไปแล้วไปแล้วมันก็ไว้หนึ่งถ้าพออยู่เว้ย เย็นนี่น้ำแข็งขึ้นได้นี่
บรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนายามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงน้ำก็ไว้ได้พี่เว้ย
โอ้มีงัวเนาะงัวมาหากินหญ้าเวลาเด็กอ่อนๆเนาะไปแต่อันชอนอยู่เลย โอ้ ลมพัดโวยโวยเนาะ สาบัวก็หาโวยโวยอยู่พี่น้องผู้ เนาะ ไหนาเพิ่นก็ไหนาแถวนี้ก็บ่มีไหนาไหใหญ่เนาะพอดีดำม่วนพี่น้องไหนาน้อยเนาะ
อ๋อโถสะบัว
น้องเด็กน้อยกลับมาเอาน้ำอีกพี่น้องเอ้ย
อยากดิ้นเลย อ้าวเราจะคือเก่งแต่ลูก เราคือเก่งแต่น้องเด็กน้อย จะสูบน้ำเองกูมือบ่ สุดยอดเลย เขากึ่มโยมแล้วเดียวเขากึ่มไม่ได้หอบเลย แห้งไง
โอ้แม่น้องเด็กน้อยเพิ่นหยมน้ำเนาะน้ำ เพิ่นก็สิโตใหญ่กว่าน้องเด็กน้อยนี่เนาะเพิ่นก็สิแห้งกว่าน้องเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เห็นแม่น้องแดงนี่แล้วเห็นน้ำหลายๆช่องเพิ่น ถ่ายลงให้เบิ่งนี่แม่น้องแดงอารมณ์ดีขนาดซับกึม
พ่อนติ
ป้อนให้เบิ่งรับให้เบิ่งนะ โอ้ยเห็นนะ ซับกึมอยากเห็นบ่ สบายก็อยากเห็นคือกัน
ไอ้สิพ่อนได้เบิ่งอยู่บ่
เพิ่นสิป้อนให้เบิ่งอยู่นะบ่มื้อนี้เนาะเอ้ย หรือว่าเพิ่นเมื่อยอยู่น้ำบ่
แล้วเมื่ออยู่น้ำเราวีน้ำพี่เจ้าพบบริทันเด้
บ่เพิ่นบ่เป็นคนแนวนั้นเนาะเอ้ย
เจ้าอยู่บ่ร้องเพลงบ่ถ้าร้องเพลงนี่เราพอนนะ
เนาะ
โอ้สั่นให้สาวบัวร้องเพลงให้เพิ่นเนาะ
โอ้ยสาวบัวลองในเรื่องจะให้บ่จ้ะ
เพลงยังสิร้องฟัง เอาเพลงยังสิร้อง
สาวบัวถนัดให้บ่
เอ้ยอยากฟังเพลงหยังเอ้ย
บ่แม่นเพิ่นบ่ร้องดอกเพิ่นบ่เท่เพิ่น
เนาะ
ร้องเป็นอยู่เขาบ่ลำ
เขาบ่เท่ไปพ่อนกับพ่อนม่วนพ่อนอ่อนคือจังนี่ โอ้ ปลูกต้นหุ่งก็งัวกินพี่น้องเอ้ยนะ เนาะ ยังเหลือแต่พวกมันเกเรอยู่
น้องน้อยไปใส่เบิดคือบ่เห็น
น้องแดงท่านได้ปลูกผักบ่น้องแดง
ผู้เนาะ เสื้อของน้องแดงน้อยก็กระแตมื้อนั้นสาบัวเอ้ย เพิ่นปะเลยบ่ นะ นำคันนานะ
ไม่ขายเลย
เพิ่นไปขายบ่
แม่นแม่น
โอ้ เพิ่นตากฝนไว้ก็คือสิหนักอยู่สาบัว <laughs> เนาะ ตากฝนไว้ให้มันหนักก่อนบ่
แม่น
โอ้ เนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนก็ถือว่ายังบ่มีบ่อนเก็บบ่อนเมี้ยนเนาะ ก็คือได้เสียข้างนั้นก็ทางแม่น้องแดงเพิ่นก็สิได้เอาไปไว้อีกข้างนั้นแหละ
เนาะ เพิ่นสิ
หรือว่าห้อยแขวนไว้เนาะ ตกแลงมาก็สิได้แบบมีกระเจ้าซื้อ ทางแม่น้องแดงเพิ่นก็สิได้ขาย พอได้เงินซื้ออยู่ซื้อกิน ถือว่าได้หลายโลเติบได้นี่
โอ้
แม่น ขายงิ้วเนาะ
แม่น
เจ้ามักซื้อ
พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็สว่างก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี